เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณอ้น ที่ได้ส่งเข้ามาทางข้อความเพจเล่าเรื่องผีครับ และเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดได้เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง ซึ่งเรื่องที่คุณอ้นได้เล่าให้เราฟังก็มีดังนี้ครับ ตอนนั้นเป็นวันหยุดในช่วงเทศกาลปีใหม่ ผมได้มีโอกาสตามคุณพ่อกลับไปที่บ้านต่างจังหวัด เพราะพ่อบอกว่าจะพากลับไปทำบุญที่บ้าน ตอนที่ไปถึงนั้น ผมและพ่อก็ได้ไปนอนพักที่บ้านของป้านิด ซึ่งแกได้เสียไปเมื่อสามเดือนก่อน ลักษณะบ้านของป้านิด เป็นบ้านไม้สองชั้น อยู่ในสวนลำไย ตามทางเดินมีเสาไฟโซลาร์เซลล์ด้วย ผมเองก็ไม่รู้ว่าสามีกับลูกของป้านิดนั้นได้ย้ายไปอยู่ที่ไหน รู้แค่เพียงว่าป้านิดแกอยู่บ้านหลังนั้นคนเดียวมาตลอด เพราะพ่อของผมพูดให้ฟังแค่นั้น ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าพ่อของผมมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดสี่คน ป้านิดเป็นพี่คนโตสุด ที่เหลือก็มีลุงพงษ์ป้าพาและพ่อของผม ที่เป็นน้องคนสุดท้อง ซึ่งพอทุกคนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ได้แยกย้ายกันไปมีครอบครัว และพ่อของผมก็เป็นคนเดียวที่ย้ายเข้าไปหางานทำที่กรุงเทพ ส่วนที่เหลือ ก็ปลูกบ้านอยู่อาศัยในละแวกเดียวกันภายในหมู่บ้านเดิม หลังจากที่ผมเดินทางมาถึง และเก็บข้าวของไว้ที่บ้านป้านิดเสร็จแล้ว ผมก็ออกมาเดินเล่นแถวๆหมู่บ้าน แล้วก็ได้เจอกับนาลูกสาวของป้าพา ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับผมครับ เธอกำลังเก็บผักอยู่ที่รั้วข้างบ้าน ผมแทบจำนาไม่ได้เหมือนกันเพราะเธอดูเปลี่ยนไปมาก จึงได้เอ่ยทักออกไป นา ใช่นาหรือเปล่านะ นาหันมามองหน้าผมนิ่งๆสักพัก แล้วก็พูดตอบออกมา อ้าว อ้นเองเหรอ เกือบจำไม่ได้แน่ พอโตขึ้นมาก็หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย นากับผมนั้น เราเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมด้วยกัน พอผมเรียนจบชั้นประถม พ่อก็พาผมไปเรียนต่อชั้นมัธยมที่กรุงเทพ จากนั้นเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกในรอบสิบปี เราก็ได้คุยกันถึงเรื่องสัพเพเหระต่างๆตามประสาเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน แล้วนาก็ถามผมต่อ แล้วอ้นมาถึงนานแล้วเหรอ ก็เมื่อบ่ายนี้เอง แล้วรู้หรือยัง วันพรุ่งนี้เราจะทำบุญร้อยวันให้ป้านิดกันนะ ผมเองยังไม่เข้าใจที่นาพูดเท่าไหร่ ก็เลยถามไป ทำบุญร้อยวันคือยังไงเหรอ เราไม่เข้าใจ อ้าว แล้วพ่ออ้นไม่ได้บอกเหรอ เปล่า พ่อไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย แล้วนาก็อธิบายให้ผมฟังครับ ว่าการทำบุญครบร้อยวัน ก็คือการทำบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ตอนที่ครบรอบวันตายหนึ่งร้อยวัน จะเป็นการจัดงานทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ ตามประเพณีที่มีกันมาแต่โบราณและความเชื่อทางศาสนา จากนั้นนาก็ถามผมอีก แล้วที่กลับมานี่ อ้นพักที่ไหนเหรอ ผมจึงบอกกับนาไปว่าพักที่บ้านป้านิด ทันใดนั้นเอง นาก็อุทานออกมา ตายละ บ้านอื่นมีเยอะแยะ ทำไมไม่ไปพัก ไปพักทำไมที่บ้านป้านิด ทำไมเหรอ บ้านป้านิดมีอะไรเหรอ ก็ใครๆเขาก็รู้ ว่าผีป้านิดเฮี้ยนมาก ขนาดนาเป็นหลานคนสนิท ยังเคยโดนมาแล้วเลย ด้วยความที่ผมอยากรู้ ผมจึงรบเร้าให้นาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับป้านิดให้ฟัง รู้อยู่แล้วใช่ไหม ว่าป้านิดตายไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว แต่ก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันว่าตายเพราะอะไร นาถามแม่แม่ก็ไม่ยอมบอก และพอหลังจากที่ป้านิดตาย มันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ก็คือชาวบ้านแถวนี้ ยังเห็นแกเดินวนไปวนมาอยู่แถวหน้าบ้าน ส่วนนานะ ช่วงเย็นวันหนึ่ง นาก็เดินผ่านหน้าบ้านป้านิดตามปกตินี่แหละ แล้วรู้ไหมว่านาเจออะไร นาเจอป้านิดยืนมองอยู่ที่หน้ารั้วบ้าน ที่ห่างจากนาไปไม่ถึงสิบเมตรด้วยซ้ำ ป้านิดเล่นเอานาป่วยไปหลายวันเลยนะ จนเวลาผ่านไปช่วงหนึ่ง ก็ไม่มีใครเจอป้านิดอีก แต่พอไม่กี่วันก่อนที่อ้นจะมานี่แหละ ชาวบ้านก็เริ่มลือกันว่าเจอป้านิด เดินวนไปวนมาอยู่หน้าบ้านอีก สงสัยแกคงจะมารอรับส่วนบุญ ที่ญาติพี่น้องจะทำบุญไปให้ละมั้ง อ้นลองกลับไปถามพ่อดูสิ เผื่อจะรู้อะไรเพิ่มเติมอีก พอผมฟังนาเล่าแล้ว ก็เกิดสงสัย ว่าทำไมพ่อถึงไม่เคยเล่าเรื่องป้านิดให้ฟังเลย จากนั้นผมก็กลับบ้านไป และตั้งใจจะถามพ่อถึงเรื่องของป้านิด แต่พอเปิดประตูเข้าไปในบ้าน ก็ไม่เจอใครอยู่บ้าน ภายในบ้านมันเงียบไปหมด ผมตะโกนเรียกพ่ออยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีวี่แววใครตอบกลับมา และทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงคนเดินเหมือนกระทืบเท้าดังตึงๆอยู่บนชั้นสอง ผมตะโกนถามว่าใช่พ่อหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมาครับ ผมจึงตัดสินใจเดินขึ้นบันไดไปดู และผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆบนพื้นไม้ มันเดินหายเข้าไปในห้องนอนที่ผมจะต้องนอนระหว่างที่มาทำบุญนี้ ผมเดินตามเข้าไปทันที แต่พอผมเดินพ้นประตูห้องเข้าไป กลับไม่เจอใครสักคน ผมลองก้มดูใต้เตียง และเปิดตู้เสื้อผ้าดู แต่ก็ไม่เห็นมีใคร แล้วในจังหวะนั้น ผมก็มองเห็นพ่อกับลุงพงษ์และป้าพา ขับรถเข้ามาในบ้าน ผ่านทางหน้าต่างห้องนอน ผมจึงรีบวิ่งลงจากชั้นสองไปหาพ่อทันทีครับ คืนนั้นทั้งพ่อลุงพงษ์และป้าพา ก็สังสรรค์กันที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน ระหว่างนั้นก็พูดคุยกันไปด้วย ว่าพรุ่งนี้เช้า ได้นิมนต์พระมาทำบุญ ครบรอบวันตายหนึ่งร้อยวันของป้านิด ที่บ้านของป้านิดนี่แหละครับ แล้วจู่ๆหมามันก็หอนขึ้นเป็นแถวจากข้างหน้ารั้วบ้าน ตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจอะไรเพราะเป็นเรื่องปกติ แต่ผ่านไปสักพักแล้ว หมามันก็ยังหอนอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน จนลุงพงษ์รำคาญ และพูดขึ้นมาด้วยความเมา ไอ้หมาพวกนี้ สงสัยคงเห็นผีพี่นิดละสิ ถึงได้พากันหอนเนี่ย ไปไกลๆโว้ย แล้วลุงพงษ์แกก็เดินลุกไปที่หน้ารั้วบ้าน คว้าก้อนหินปาไล่หมาพวกนั้นไป จากนั้นแกก็เดินกลับมา ตอนนั้นนั่นแหละครับ ในระหว่างที่ลุงพงษ์กำลังเดินกลับมานั้น ผมก็เห็นเงาของผู้หญิงที่ดูคล้ายป้านิด เดินตามหลังแกมาด้วย ผมถึงกับตกใจจนหลบหน้าหนี และขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆกับพ่อทันที แต่พอลุงพงษ์กลับมานั่งที่เดิมแล้ว พ่อที่จับสังเกตผมได้ก็ถามขึ้น กลัวอะไรลูก ตัวสั่นเชียว สงสัยจะกลัวผีพี่นิดนะสิ ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้หลาน ชาวบ้านเขาก็พูดกันไปเรื่อย ผมเองก็ไม่กล้าบอกลุงพงไปเหมือนกัน ว่าเมื่อกี้นี้ ผมเห็นป้านิดเดินตามหลังแกมา ผมจึงเปลี่ยนเรื่องไปถามพ่อแทน ทำไมพ่อไม่เคยเล่าเรื่องป้านิดให้ผมฟังเลยครับ ผมถามพ่อไปแบบนั้น และพ่อกับป้าพาก็ถึงกับทำหน้าสลดนิ่งไป มีแต่เพียงลุงพงเท่านั้นที่ตอบผม ไอ้คนแบบนั้น อย่าไปพูดถึงมันเลย ทำไมเหรอครับลุงพง แล้วลุงพงที่เริ่มเมาได้ที่ก็พลั้งปากพูดออกมาหมด พี่นิดน่ะ ใครๆเขาก็ไม่ชอบกันทั้งนั้น เพราะแกทั้งขี้บ่นขี้ด่า แถมยังเอาแต่ใจตัวเอง ถึงแกจะทำธุรกิจจนได้ดิบได้ดี แต่ก็ไม่เคยหันมาช่วยเหลือพี่น้องอย่างเราเลย จนวันหนึ่ง ที่ธุรกิจแกเจ๊งขึ้นมา และตัวแกก็ล้มป่วยเป็นโรคซึมเศร้า จนสามีกับลูกทิ้งไป ตอนนั้นแหละ ถึงได้หันหน้ามาพึ่งพวกเรา แต่ก็อย่างว่า เราทุกคนก็มีหน้าที่ที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัวตัวเอง ไม่มีเวลาไปดูแลแกหรอก สุดท้ายพอป่วยหนักเข้า แกก็เลือกจบชีวิตตัวเอง ด้วยการผูกคอตายที่บ้านหลังนี้นี่แหละ พอลุงพงเล่ามาถึงตรงนี้ ก็ถูกพ่อและป้าพาห้ามปรามไว้ไม่ให้พูดต่ออีก ถึงผมจะรู้เรื่องหมดแล้ว แต่ก็ยังสงสัย ว่าทำไมพ่อถึงไม่เคยเล่าให้ผมฟัง และไม่อยากให้ผมรู้เรื่องนี้ จนเวลาผ่านไปดึกดื่น ป้าพาก็ลากตัวลุงพงที่เมาไม่ได้สติ ขึ้นรถกลับบ้านไป และผมก็ถามพ่อซ้ำอีกว่าทำไมถึงไม่เคยเล่าเรื่องป้านิดให้ผมฟัง แต่พ่อก็เลี่ยงที่จะตอบและพาผมเข้าบ้านไปนอน คืนนั้น ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนกลางดึก เมื่อได้ยินเสียงหมาหอนที่รั้วหน้าบ้านอีกครั้ง ผมหันไปมองพ่อที่นอนอยู่เตียงข้างๆ ก็เห็นว่าแกนอนหลับตามปกติ ตอนนั้น ผมที่นอนติดกับหน้าต่างพอดี เลยหันออกไปมองข้างนอก และผมก็เห็นว่าจู่ๆเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์มันเริ่มจะสว่างขึ้นทีละดวงทีละดวง พร้อมๆกับฝูงหมาที่เห่าหอนมาตามหลัง ซึ่งแสงไฟนั้นมันจะสว่างขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีคนเดินผ่านเท่านั้น แต่ตอนนั้นผมก็ไม่เห็นมีใครเดินผ่านมาเลย ผมรีบก้มดูที่ประตูหน้าบ้าน ผ่านทางช่องหน้าต่าง ก็เห็นว่ามีฝูงหมา มารวมตัวเห่าหอนกันอยู่ที่หน้าประตูบ้าน แล้วจู่ๆประตูหน้าบ้าน มันก็ค่อยๆอ้าออกมาเอง ผมถึงกับตกใจสุดขีด และรีบมุดตัวเข้าไปอยู่ในผ้าห่มทันที สักพักก็มีเสียงคนเดินเหยียบบันไดไม้ขึ้นมาที่ชั้นสอง เสียงนั้นมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องที่ผมกับพ่อกำลังนอนอยู่ แล้วเสียงประตูก็ค่อยๆดังขึ้น นั่นยิ่งทำให้หัวใจผมเต้นแรงขึ้นด้วยความกลัว แขนขาของผมสั่นไปหมด เหงื่อแตกและเริ่มหายใจไม่ออก และผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคน เดินเข้ามาหยุดที่ปลายเตียงของผม ผมรู้สึกได้ ว่าสิ่งนั้นกำลังดึงผ้าห่มของผมช้าๆแต่ทันทีที่ผมดึงกลับ เท่านั้นแหละครับ สิ่งนั้นมันก็กระชากผ้าห่มของผมออกทันที ผมถึงกับตกใจจนแทบช็อก ดวงตาเบิกโพลง เมื่อเห็นว่าสิ่งนั้นคือป้านิด แกยืนมองผมอยู่ที่ปลายเตียง ในสภาพที่คอยังมีเชือก ผูกห้อยยาวลงมาถึงขา ใบหน้าแดงก่ำ ตามเนื้อตัวก็เขียวช้ำไปหมด จากนั้นผมก็ร้องโวยวายขึ้น และคลานหนีไปขดตัวอยู่ที่หัวเตียง จนพ่อที่หลับอยู่อีกเตียงหนึ่งต้องตกใจตื่นขึ้นมา พอพ่อเห็นว่าผมมีท่าทีคลุ้มคลั่งเหมือนคนบ้า แกก็เข้ามากอดและปลอบผม จนเมื่อผมสงบสติอารมณ์ลงได้ ผมจึงเล่าให้พ่อฟัง พ่อเองก็ได้แต่บอกว่าไม่เป็นไรซ้ำๆและบอกว่าพรุ่งนี้เราก็จะได้ทำบุญไปให้ป้านิดแล้ว คืนนั้นผมจึงย้ายไปนอนเตียงเดียวกับพ่อจนถึงเช้าเลยครับ พอถึงเช้าวันต่อมา ลุงพงษ์และป้าพา ก็มาจัดงานทำบุญครบร้อยวันให้กับป้านิด และนิมนต์พระมาที่บ้าน ชาวบ้านในละแวกเดียวกัน ต่างก็มาร่วมงานกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง และในตอนแรก พิธีกรรมภายในบ้านก็เป็นไปด้วยดี จนมาถึงตอนที่พระกำลังจะสวดจบนั่นเอง จู่ๆนาลูกสาวของป้าพา ก็มีอาการคลุ้มคลั่งเหมือนคนถูกผีเข้า ต่อหน้าพระสงฆ์องค์เจ้า เล่นเอาทั้งผมทั้งพระ และชาวบ้านที่อยู่ในพิธี ต่างก็ตกใจไปตามๆกัน ขณะที่ทุกคนกำลังตกใจอยู่นั้น พ่อของผมที่ตั้งสติได้ก่อนใคร ก็พุ่งเข้าใส่นาเพื่อจะช่วยจับตัวเธอไว้ แต่พอพ่อจับมือของนาไว้ได้เท่านั้นแหละครับ เด็กสาวรูปร่างบอบบาง กลับมีแรงขึ้นมาเหมือนผู้ชาย และสะบัดมือหลุดออก จนพ่อผมเสียท่า ลุงพงษ์ที่เห็นดังนั้น ก็เข้าไปช่วยอีกแรง แต่ทั้งพ่อและลุงพงษ์ก็ไม่สามารถรั้งตัวนาไว้ได้ แล้วนาก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ
พวกมึงไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ พวกมึงไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ
เธอพูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้น จนทั้งพ่อลุงพงษ์และป้าพา ถึงกับทรุดตัวลงนั่ง เมื่อมั่นใจแล้วว่านั่นคือเสียงของป้านิด แล้ววิญญาณป้านิดในร่างของนาก็พูดขึ้นอีก
ไอ้พง อีพา ไอ้คม ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ กูอุตส่าห์ช่วยเหลือพวกมึง แต่พวกมึงกลับมารวมหัวกันโกงกู ทีนี้ก็มาเสแสร้งแกล้งทำบุญให้กู กูบอกไว้ตรงนี้เลย ว่ากูไม่ขอรับ
พอพูดเพียงเท่านี้ นาก็สลบไป หลังจากนั้นป้าพาก็อุ้มนาออกไปพัดวีที่นอกบ้าน ส่วนข้างในบ้าน พ่อกับลุงพงไม่รู้จะเอายังไงต่อ เลยนิมนต์ให้พระท่านสวดต่อที่เหลือให้จบ เพื่อให้พิธีมันได้แล้วเสร็จไป พอพิธีกรรมทำบุญร้อยวันให้ป้านิดเสร็จลงเรียบร้อยแล้ว พระท่านก็กลับวัด ส่วนชาวบ้านก็แยกย้ายกันกลับบ้านด้วยความฉงนงงงวย เพราะไม่เข้าใจว่าวิญญาณป้านิดที่เข้าสิงนานั้น พูดอะไรออกมา จนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ถามพ่อ พ่อครับ ที่ป้านิดพูดนั้นมันหมายความว่ายังไง พ่อของผมมีสีหน้ากลุ้มใจอย่างมาก ผมเองก็ตื้อหนัก จนสุดท้ายแกก็ยอมเล่าให้ผมฟัง ว่าครั้งหนึ่งที่พ่อลุงพงษ์และป้าพา ทั้งหมดอยู่ในช่วงตกงาน ก็ได้ป้านิดรับเข้าไปทำงานที่บริษัทของแก และได้แต่งตั้งให้อยู่ในตำแหน่งดีๆกันทุกคน แต่เพราะความโลภบังตา เมื่อมีอำนาจอยู่ในมือแล้ว พวกเขาจึงรวมหัวกันยักยอกเงินของบริษัท ลามไปจนถึงการโกงครั้งใหญ่ จนทำให้บริษัทถึงกับล้มละลาย จากนั้นพวกเขาก็แบ่งเงินที่ได้จากการโกงให้กัน และแยกย้ายกันไป เหตุการณ์ครั้งนั้น มันส่งผลทำให้ครอบครัวของป้านิดแตกแยก และเป็นหนี้สินท่วมหัว ป้านิดเองก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และได้จบชีวิตตัวเองลงอย่างน่าอนาถ ที่พ่อไม่อยากให้ผมรู้เรื่องนี้ เพราะละอายแก่ใจ ที่ได้ทำเรื่องชั่วช้าแบบนี้กับพี่สาวแท้ๆของตัวเอง หลังจากที่ผมกับพ่อกลับมาถึงกรุงเทพแล้ว พ่อก็มักจะปลุกผมให้ตื่นแต่เช้าเพื่อมาใส่บาตรพระ และทำบุญอุทิศให้กับป้านิดตลอด ถึงแม้ป้านิดจะเคยบอกว่าไม่ขอรับส่วนบุญก็ตาม แต่ผมคิดว่าที่พ่อทำไป เพราะท่านสำนึกผิดจริงๆ และอยากให้ผลบุญที่ทำไปนั้น หนุนนำป้านิดให้ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่แกพอจะทำให้ป้านิดได้ ถึงแม้จะไม่สามารถไถ่บาปให้แกได้ก็ตาม